พี่ลีสั่งมาหน่วยนี้170 บาท นี่จ้ะ โอ้ อร่อยมาก ดู
แซ่บแห้งบ่
อร่อย เฮ้ย ไม่บอกง่าย ซื้อกินอีกบ่ซื้อ เพราะว่าเบื่อหมอนทองแห้ง <laughs> มีแต่คนขายหมอนทองแหม่บัดนี้มันซื้อมากินปีนี้หมอนทองมันก็หวาน มีแต่มันมีแต่ความมันบ่หวาน อันนี้มันจะมีความหวานความมัน ความนุ่มนี่คือมันปัญหาอยู่แล้วพี่กินได้อยู่แล้ว สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พี่ลี่ได้บักทุเรียน ชะนีมา กินหมอนทองหลายเบียร์ไหมพี่น้อง มันอยากกินหวานๆ ชะนีมันหวานเด้ พี่ลี่สั่งมาหน่วยนี้170 บาท ใหญ่อยู่เด้ แต่พี่ลี่ปล่อยบาทกัน มันจะเสียบว่ะ นี่จ้ะ ใส่ถ้วยไว้ มากเลยจ้ะ เห็นบอกพี่น้อง โอ้ กิน รุนแรง ด้วย หลายๆเด้อนี่170มาชิมรสชาติดูสิ หวาน ตอนที่ตรงกลาง หมอนทองมันหนักไปทางมันโหด ความคิดส่วนตัวด้วยจ้ะ รู้สึกว่ามันบ่หวาน อันนี้มันจะมันหวาน อร่อยมาก ดู
แซ่บแห้งบ่
อร่อย 170 คักเนี่ย
หวานไหม
คนจีนกินแบบนี้ล่ะหวานมัน
อ่า
บ่เป็นขี้เหล้าไหม บ่ทันได้เป็นอันขี้เหล้า
อืม โอ้
เสียง
เอาหยิบตั้งใจเข้าเลยเด้อ
มือเปื้อนค่ะเอาอยู่ทางนู้นก่อนจ่ายก่อน
ยืมก่อนนะ
เสียงจ้ะมืดตึ๊บ มาเด้อ <laughs> หวานมัน แล้วก็เป็นเนื้อแบบเละๆแต่ว่า มันก็แซ่บอีกแบบนึง เละแบบสุกนะพี่น้องบ่ได้เละแบบว่าเสียไหม เคยบ่ซื้อทุเรียนมาเป็นเนื้อคือจั่งมีน้ำคือจั่งมันเสียมันบูด อันนี้แบบนุ่มแบบว่า ทุเรียนสุกอะแหม บ่ได้เป็นมีน้ำข้างใน ชะนี ในอ้วนในใหญ่ หาร้านซื้อยากเพราะว่าคนฮิต หมอนทองแรงจนแม่ค้าเขาบ่เอาชะนีมาขาย บางร้านน้อยร้านที่เอามาขาย อีกจะคำหนึ่งเนาะ เดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นไว้เย็นๆ กินก็จะอีกอารมณ์หนึ่งเด้ทุเรียนเย็น ในบักใหญ่ แซ่บพี่น้อง แซ่บเลยล่ะ ซื้อกินอีกบ่ ซื้อ เพราะว่าเบื่อหมอนทองแฮง <laughs> มีแต่คนขายหมอนทองแหม บัดนี้มันซื้อมากินปีนี้หมอนทองมันก็หวาน มีแต่มัน มีแต่ความมัน บ่หวาน บัดนี้มันจะมีความหวาน ความมัน ความนุ่มนี่คือบ่เป็นปัญหาอยู่แล้ว ลีกินได้อยู่แล้ว ไปแล้วจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า